สวัสดีค่ะ คราวนี้มาพบกับ passage เนาะ อย่าเพิ่งเบื่อครูนะ เรายังอยู่กันต่อไปเรื่อยๆนะคะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากันนะคะ เรามาดู passage ต่อไปนี้คือ passage lightning นั่นเอง lightning แปลว่าอะไร lightning ก็คือนี่เลยค่ะ ที่เป็นเส้นริ้วๆตรงนี้นะคะ เส้นริ้วๆตรงนี้เนาะ ที่จะแปลว่าเกี่ยวกับสายฟ้า ฟ้าผ่า หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เกี่ยวที่เกี่ยวกับฟ้าผ่าเนาะเขาบอกว่า lightning strike over the Mediterranean Sea off the coast of Greece นะคะ สายฟ้าเนี้ยมันเกิดขึ้นที่แถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่ประเทศกรีซนั่นเองนะคะ ก็ดูสวยงามปนกับความน่ากลัวไปในตัวของมันนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ครูสาลืมปิดเสียง ครูต้องขอโทษด้วยค่ะ อ่ะ เรามาต่อกันเราจะได้ไม่เสียเวลากันเนาะ พารากราฟแรกนะคะ เขาบอกว่า every second of every day all over the world there are more than one hundred lightning bolts striking the earth เขาบอกว่าทุกๆวินาทีของทุกๆวันนะทำไมครูสาไปอย่างนี้ เพราะครูสาเจอคำว่า second second แปลว่าวินาทีนะคะ ทุกๆวินาทีของทุกๆวันเนี่ย ทั่วโลกเนี่ยมี อ่าครูสาเจอคำว่า there is there are there are แปลว่ามี มีอะไรล่ะ แน่นอนต้องมีตามด้วยคำนามถูกไหมคะ คำนามตัวนั้นก็คือ more than one hundred lightning bolts ก็คือมี อ่าครูสาก็ไม่รู้สรรพนามของคำว่าสายฟ้าด้วยเนาะ เอาเป็นว่าครูสาแปลแบบง่ายๆก็คือว่ามีประมาณ สายฟ้าเนี่ยมันฟาดลงมาประมาณหนึ่งร้อยครั้งเนี่ย ฟาดลงมาบนโลกใบนี้นะคะ That's about ten million lightning bolts in one day ก็คือว่าแบบเป็นการฟาดฟันของสายฟ้ามากในหนึ่งวันนะคะ Lightning เนี่ย amaze us Lightning สายฟ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกประหลาดทำให้เราเนี่ยประหลาดใจ แต่ในทางตรงกันข้ามหรือในทางกลับกัน เพราะครูสาเจอคำว่า but but it can also frighten us แต่ว่าในบางครั้งมันก็สามารถทำให้เรากลัวได้ เจอคำว่า it แน่นอนค่ะ looking for reference it แทนอะไร แทนตัวนี้ค่ะ lightning นั่นเองเนาะ มันทำมันทำให้เรากลัวได้นะคะ We have good reason to be afraid of lightning พวกเรามีเหตุผลที่ดีแหละที่ทำให้เรากลัวนะคะ reason แปลว่าเหตุผล เขาบอกว่าเป็น uh, every year ในทุกๆปีเนี่ย about one hundred people in the United States and Canada die from lightning เจอคำว่า from from เป็นหนึ่งใน preposition นะคะ แน่นอนก็ต้องตามด้วยคำนามถูกไหมเขาบอกว่าทุกๆตึกเอ่อหนึ่งในหนึ่งร้อยคนในสหรัฐอเมริกาใน United States แล้วก็ในแคนาดาเนี่ยได้ทำได้เสียชีวิตจากสายฟ้ามันฟาดลงมา และอีกสามร้อยชีวิตก็คือ are injured ก็คือบาดเจ็บนั่นเอง It is strange that มันรู้สึกแปลกประหลาด แปลกประหลาด ประหลาดใจก็ได้อะหรือแปลกประหลาดก็ได้ มันรู้สึกประหลาดว่า ไม่ได้แปลเออไม่ได้แปลว่าประหลาดนั้นนะคะ แปลว่าประหลาดว่า มันประหลาดตรงที่ว่า all of the people who die from lightning คนที่เสียชีวิตจากฟ้าผ่าเนี่ยกว่า แปดสิบ ไม่ใช่กว่าสิ ต้อง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มักจะเป็นผู้ชาย ซึ่งไม่รู้ครูสาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เพราะมักจะเป็นผู้ชายนะคะ Lightning is the main cause of forest fire. Main แปลว่าหลัก หลักอะไรล่ะ ก็คือฟ้าฟ้าผ่าเนี่ย เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอะไรคะ ไฟไหม้ป่านั่นเอง Forest fire แปลว่าไฟไหม้ป่า สักครู่นะคะ อ่ะ โอเค ทำให้เกิดไฟไหม้ป่านั่นเองนะคะ เขาบอกว่า it starts more than nine thousand fires each year ก็คือเกิดไฟไหม้ป่าเนี่ยกว่ากว่า เก้าพัน ครั้งในแต่ละปีแต่ละปีนั่นเองนะคะ แสดงว่าอันเนี้ยจะพูดถึงเรื่องอะไร จะพูด พารากราฟแรกจะพูดถึงเรื่อง tell about the lightning จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องฟ้าผ่านั่นเองโดยทั่วๆไปนะคะ ทั่วๆไปคืออะไรก็ หนึ่ง เป็นอะไรคะ สาเหตุหลักเกิดไฟไหม้ป่านั่นเองนะคะ เกิดเป็นสาเหตุหลักของการเกิดไฟไหม้ป่า แล้วก็สองเนี่ยก็คือทำคนที่อยู่ใน United States แล้วก็อยู่ในแคนาดาเนี่ยก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์นั้น ก็คือเหตุการณ์สายฟ้าฟาดลงมานั่นเอง โอเคนะคะ ต่อไป พารากราฟสอง พารากราฟสองเขาบอกว่า lightning is electricity inside a cloud สายฟ้าเนี่ยเป็นกระแสไฟฟ้า ขออนุญาตเปลี่ยนสีปากกาเพื่อความสบายใจของครูสานะคะ สีแดงแล้วกัน electricity แปลว่ากระแสไฟฟ้า โดยสายฟ้าเนี่ยเป็นกระแส ขอโทษค่ะ สายฟ้าเนี่ยเป็นกระแสไฟฟ้าที่อยู่ข้างใน inside แปลว่าข้างใน อยู่ในไหน อยู่ในเมฆนั่นเองนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ Scientists do not know exactly นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถรู้ได้อย่างแท้จริงเลยว่า exactly มันแปลว่าแท้จริง หรือแปลว่าแน่นอนนะคะ ไม่รู้อย่างแน่แท้จริงอย่างแน่นอนว่า what make this electricity ว่ามันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะว่าไอ้สายฟ้าเนี่ยมันไอ้กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรทำไมถึงเกิดกระแสไฟฟ้าบนเมฆขึ้นมา อ่า อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ but เจอคำว่า but ที่แปลว่าแต่ แต่พวกเขา พวกเขาแทนใคร พวกเขาแทน scientist แต่พวกเขารู้ว่า ถูกไหมคะ ไม่ได้เป็นไม่ได้ไม่ได้แปลว่าสายฟ้ารู้ว่านะคะ จะแปลว่าพวกนักวิทยาศาสตร์เนี่ยรู้ว่า the electricity inside the cloud can be as much as one hundred million volts electric ไฟฟ้าเอ่อก็คือ electricity เนี่ยที่อยู่ในเมฆเนี่ยมันสามารถทำเอ่อสร้างแรงกระแสไฟฟ้าเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย ล้านโวลต์ แน่นอนค่ะ ก็คือง่ายๆค่ะ ผ่าผ่าครูทีเดียวตายทันทีค่ะ ไม่ต้องพูดมากเนาะ From this extremely strong electricity strong ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าแข็งแรง strong ตัวนี้แปลว่าแบบหนักหน่วง แปลว่าหนักหน่วงนะคะ คือแบบรุนแรง อ่า ใช้คำนี้ดีกว่า แปลว่ารุนแรง ก็คือเป็นอะไรที่เป็นกระแสไฟฟ้าเป็นรุนแรงมาก A lightning bolt like a streak of blood like streak แปลว่าริ้วค่ะ อะไรก็ตามที่เป็นเป็นเขาเรียกว่าเส้นแบบเส้นริ้วๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ โดยฟ้าแลบเนี่ยคืออะไร คือเหมือนกับเป็นริ้วของแสงแฟลชที่เกิดขึ้นนะคะ comes down from the sky ที่มันผ่าลงมาจากท้องฟ้า โดย its its ตัวนี้แปลว่าของมัน ดังนั้นคำถามที่เกิดขึ้นว่าของมันเนี่ยของใคร ถูกไหมคะ แน่นอนค่ะ ก็คือของ lightning มันคือของ lightning นั่นเองนะคะ มันคืออะไรล่ะ ก็คืออุณหภูมิของสายฟ้า temperature แปลว่าอุณหภูมิ อุณหภูมิของสายฟ้าเนี่ยสามารถสร้างอุณหภูมิได้ถึง ห้าหมื่น ดีกรีฟาเรนไฮต์ แล้วก็มีเครื่องหมายวงเล็บ เครื่องหมายวงเล็บใน passage จะหมายความว่าไง จะหมายถึงการ add more information ค่ะ จำไว้ลูก เมื่อใดก็ตามที่เราเห็นวงเล็บ แล้วก็มีข้อมูลที่อยู่ในนี้ นั่นก็หมายถึง add more information เพิ่มข้อมูลที่อยู่ข้างหน้าหรือเพิ่มข้อมูลให้มันให้คนอ่านเนี่ยรู้เรื่องมากกว่าเดิม อย่างเช่น สมมติว่าครูสาไม่รู้ว่า ห้าหมื่น ดีกรีฟาเรนไฮต์เนี่ยมันเท่าไหร่ของกี่กี่องศา ถูกไหมคะ มันก็จะเท่ากับ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดีกรีเซลเซียสนั่นเอง Within a few million of a second ในการผ่าในการไอ้พวกเนี้ย within a few million เนี่ย that's almost five times the temperature on the sun surface อันเนี้ยครูสามองว่ามันน่าจะแปลว่า อุณหภูมิของสายฟ้าของฟ้าแลบเนี่ยที่มันผ่าลงมาเนี่ย มันสามารถทำความร้อนได้ถึงทั้งหมด ห้า เท่าของ sun surface sun surface แปลว่าพื้นผิว ของดวงอาทิตย์ เพราะว่าครูสารู้สึกว่า million เนี่ยแปลว่าครั้งถูกไหมคะ งั้นก็ถ้าตามความเข้าใจครูสาครูสามองว่าน่าจะเป็นการผ่าของแต่ละครั้งที่มันแป๊บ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 ออกมาอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะนึกภาพตามไปด้วยที่มันฟ้าฟ้าแลบมันแป๊บแป๊บขึ้นมาเนี่ย ในการแป๊บขึ้นมาในแต่ละครั้งเนี่ยมันสามารถทำความร้อนได้ทั้งหมดถึงห้า ห้าเท่าของอุณหภูมิบนพื้นผิวโลกพื้นขอโทษค่ะ พื้นผิวดวงอาทิตย์นั่นเอง แค่พื้นผิวนะ แค่พื้นผิวเท่านั้น นั่นหนูลองกลับเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งว่า ถ้าเราโดนฟ้าแลบตัวนั้นไปอย่างทีเดียวปุ๊บ ดำตายทันทีนั่นเอง ดังนั้น lightning ตัวนี้ สักครู่นะคะ lightning ตัวนี้จะพูดถึงเรื่องอะไร ก็คือขอโทษค่ะ paragraph สองเนี่ยจะพูดถึงเรื่องอะไร paragraph สองจะพูดถึงเรื่อง the appearance of lightning นั่นเอง ก็คือลักษณะลักษณะทั่วไปหรือลักษณะทางกายภาพของสายฟ้านั่นเองว่าเนี่ยสายฟ้ามันเป็นลักษณะอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็มีแบบเป็นแสงริ้วขึ้นมา มีอุณหภูมิเท่านี้นะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวครูสามาบอกให้ฟังว่าทำไมครูสาต้องแปลทำไมต้องบอกว่า paragraph ในแต่ละ paragraph นี่พูดถึงเรื่องอะไรบ้างเนาะ ต่อไป paragraph ที่สามไม่ให้เป็นการเสียเวลา A lightning bolt is very quick. ฟ้าแลบเนี่ยมันเป็นอะไรที่รวดเร็วมาก ถ้าเราสังเกตคือเวลามันปั๊บทีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวไฮไลท์กัน เพราะเพราะว่าอะไร เพราะว่าครูสาเห็นคำว่า quick quick แปลว่ารวดเร็ว ฟ้าแลบเนี่ยมันแลบอย่างรวดเร็วมากนะคะ it it แทนอะไร it แทน a lightning bolt ค่ะ It แทน a lightning bolt. It can move at a speed of แปดหมื่นเจ็ดพัน miles ก็คือโอ้ก็ทำความเร็วได้ค่อนข้างจะเร็วเลยทีเดียวในแปะในโดยใช้ความเร็วอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน ไมล์นะคะ หรืออ่ะเห็นไหมมีเครื่องหมายวงเล็บแสดงว่าต้องการ add more information ก็คือประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรต่อชั่วต่อ ไม่ได้ต่อธรรมดา ไม่ได้ต่อชั่วโมงนะลูก ต่อวินาที ต่อวินาทีนะคะ ดังนั้น a rocket traveling at this speed ขีดเส้นใต้คำว่า at this speed พร้อมกันนะลูก at this speed ตัวนี้คืออะไร at this speed ก็คือความเร็วตรงนี้ค่ะ ว่าไอ้ความเร็ว หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่า rocket เนี่ยที่สามารถทำความเร็วตัวนี้เนี่ย สามารถไปถึงดวงจันทร์ภายในเวลา สองจุดห้า วินาทีนั่นเอง ก็ถือว่าเร็วมากเลยนะ คือ คือกระพริบตาตีนก็ไปแล้ว ไปถึงดวงจันทร์แล้วนั่นเอง With a lightning bolt we usually hear thunder แน่นอนค่ะ ฟ้าแลบมาปุ๊บ มาพร้อมคู่กับ thunder thunder ก็จะแปลว่า เอ่อ ฟ้าร้อง ฟ้าร้องนะคะ which is the sound เจอคำว่า which ที่ซึ่งไปขยายคำว่า thunder นั่นเอง ซึ่งเป็นเสียงของ hot air exploding exploding แปลว่าการระเบิดค่ะ ซึ่งเป็นเสียงของอุณหภูมิของอากาศเนี่ยมันร้อน แล้วพอฟ้าแลบมันมันมันเหมือนกับว่ามันเปรี้ยผ่านอากาศปุ๊บทำให้เกิดความร้อน แล้วก็มีความดันอยู่ในนั้น มันก็เกิดเขาเรียกว่ามันระเบิดขึ้นมานั่นเองนะคะ ก็คือเสียงอากาศระเบิดนั่นเอง Lightning and thunder เนี่ยมีคำว่า and แน่นอนค่ะ หน้า and เป็นยังไงหลัง and เป็นอย่างนั้น ฟ้าแลบกับฟ้าร้องเนี่ย happen at exactly the same time exactly คือแน่นอนก็คือฟ้าแลบแล้วก็ฟ้าเอ่อฟ้าร้องเนี่ยเกิดขึ้นพร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน but แต่ว่า we see lightning first แต่เราจะเห็นฟ้าแลบก่อน because light travels almost a million times faster than sound ง่ายๆค่ะ แสงเร็วกว่าเสียงนั่นเอง นั่นคือเป็นที่มาว่าทำไมเกิดฟ้าแลบปุ๊บแล้วฟ้าร้องถึงตามมา โอเค เข้าใจนะลูกก็คือแสงมันเร็วกว่าเสียง แสงจึงมาก่อนแล้วเสียงค่อยตามมานั่นเองนะคะ ดังนั้นตัวนี้จะพูดถึงเรื่องอะไร พารากราฟที่สามนะคะ พารากราฟที่สามก็จะพูดถึงว่าฟ้าแลบเป็นยังไง What is the lightning bolt นั่นเอง What is a lightning bolt นะคะ ประมาณนี้ ต่อไป พารากราฟที่สี่แล้ว เร็วไหมลูก พารากราฟที่สี่แล้วนะคะ สีเขียวแล้วกัน น่าจะมองเห็นเนาะ Lightning often strike tall building น่าสนใจประโยคนี้ ฟ้าเนี่ยมันชอบผ่าที่ตึกสูงๆนะคะ มันชอบผ่าตึกสูงๆ เพราะอะไร เขาบอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย many many buildings have lightning rods to protect them from lightning อารมณ์เหมือนกับว่าทำไมมันชอบผ่าสูงๆ ตรงที่ว่าแบบก็อย่างว่าค่ะ คือตึกมันสูงอะเนาะ พอตึกมันสูงเนี่ย มันยิ่งสูงเนี่ย มันเป็นตัวล่อฟ้าอย่างดี ถูกไหมคะ พอเป็นตัวตัวล่อฟ้าอย่างเดียวเนี่ย เวลามันผ่าเปี้ยงลงมาเนี่ยก็มันก็ผ่าที่ตึก ผ่าตึกก่อนเลยอันดับแรกนะคะ ดังนั้นก็อาจจะเกิดอาการเรียกว่ารอยร้าว หรือมันเหมือนกับเอ่อทำให้เกิดสะเก็ดระเบิด หรือเป็นแบบอะไรก็ตามที่แบบกำแพงแตกอย่างนี้ก็ได้ ดังนั้นทุกตึกเขาจึง have lightning rod นั่นเอง ขีดเส้นใต้คำว่า lightning rod พร้อมกันเลยลูก lightning rod คืออะไร lightning rod ตัวนี้แปลว่าสายล่อฟ้าค่ะ แปลว่าสายล่อฟ้า มีไว้ทำอะไร ก็มีไว้เพื่อทำการ protect protect them อ่า protect them from lightning protect them them ตัวนี้แทนอะไร them ตัวนี้ก็คือแทน building ค่ะ ปกป้องเขาจากสายฟ้า อ่า ไม่ใช่ปกป้องสายฟ้าด้วยกันเองนะลูกก็คือปกป้องพวกพวกมันจากสายฟ้า พวกมันในที่นี้ก็คือ building เนาะ When lightning strike เมื่อฟ้ามันผ่าลงมาเนี่ย the electricity goes safely down the metal rod to the ground เมื่อฟ้าผ่าลงมาเนี่ย กระแสไฟฟ้า กระแสไฟฟ้านะคะ จะไหลลงสู่พื้นดิน ไหลผ่านอะไร ไหลผ่านสายล่อฟ้าที่ทำจากเหล็กนะคะ ลงสู่พื้นดินนั่นเอง ซึ่งเขาเรียกว่าสิ่งประดิษฐ์นี้สิ่งประดิษฐ์ตัวนี้ใครเป็นผู้คิดค้นนะคะ ผู้คิดค้นก็คือพี่เบนจามินแฟรงกินนะคะ และมีเครื่องหมายตัวนี้เครื่องหมายลูกน้ำซึ่งเป็นการเป็นการ add information อย่างหนึ่งนะคะ ว่าพี่เบนจามินแฟรงกินเนี่ยเป็นใครเนาะซึ่งพี่เบนจามินแฟรงกินเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญของชาวอเมริกานั่นเองนะคะ Invented invented เป็น verb ช่องสองที่แปลว่าประดิษฐ์แสดงว่าประดิษฐ์ไปแล้วด้วยเนาะทำการประดิษฐ์สายล่อฟ้าในปี หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะคะ That is why สิ่งนี้แหละว่าเป็นสาเหตุให้ building ตึกของ the Empire State Building in New York City ก็คือตึก Empire State นั่นแหละที่เป็นตึกที่สูงที่สุดของในนิวยอร์กเนี่ย are safe ปลอดภัย มันขึ้นชื่อว่าตึก Empire State นะเนาะก็คือเป็นตึกที่ค่อนข้างที่จะสูงมาก ดังนั้นเป็นตัวล่อฟ้าอย่างดีนั่นเอง เขาจึงทำการติดตั้งสายล่อฟ้าทำให้สามารถปกป้องการฟ้าผ่าลงสู่ตึกก็คือไปผ่าตรงสายล่อฟ้านั่นเองนะคะ Lightning may hit this building as many as twenty-five times a year ก็คือว่า สายฟ้าเนี่ยสามารถที่จะ hit hit เหมือนกับจริงๆอะ hit มันแปลว่าตีถูกไหมคะ แต่ hit มันอาจจะแปลว่าโจมตีก็ได้ หรือแปลว่าผ่าลงมาก็ได้ โดย lightning เนี่ยจะทำการผ่าลงมาเนี่ยก็คือ ยี่สิบห้า ครั้งต่อปีก็นั่นเองเนาะ ดังนั้น paragraph ที่สี่นะคะ paragraph ที่สี่จะพูดถึงเรื่องอะไร paragraph ที่สี่จะพูดถึงเรื่อง how to protect how to protect the building when the lightning strike นั่นเองนะคะ ต่อไป paragraph ห้า สีแดงละกัน paragraph ห้านะคะครูสาเจอ if แล้ว ซึ่งครูสาค่อนข้างจะติดใจตรงนี้ตรงที่ว่า เมื่อเจอคำว่า if if you see thunder and lightning coming เมื่อคุณเห็น see เป็น verb ช่องหนึ่งถูกไหมคะ แสดงว่าครูสาคิดแล้วว่าโครงสร้างของ if เนี่ย มันน่าจะโครงสร้างของ if zero หรือไม่ก็ if ของแบบที่หนึ่งเนาะ Here are some things you can do to protect yourself ครูสาเห็นตัวนี้ละ you can do ดังนั้นเครื่องหมายวงเล็บที่ครูสาวงเล็บเนี่ย มันคือ if clause ค่ะ เป็น if clause แบบที่ที่เท่าไหร่ เป็น if clause แบบที่หนึ่งนั่นเอง หรือเป็นเป็น if clause แบบ zero ถามว่าได้ไหมมันก็ได้ เพราะว่ามันเป็นความจริงตลอดกาลอยู่แล้ว อะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่ส่วนมากเนี่ยครูสาชอบเรียกว่า if clause แบบที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณเห็นฟ้าแลบหรือฟ้าร้องกำลังเข้ามาเนี่ย ก็มีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณที่คุณสามารถที่จะทำการ protect ป้องกันตัวเองได้เนาะ โดย หนึ่ง go inside a house เข้าบ้านซะ หรือ get into get into a car ให้ไปที่รถ อ่า get into a car คือให้ไปที่รถ หรือ go under a bridge ให้ไปที่ใต้สะพานนั่นเองเนาะ เขาบอกว่า if you cannot find shelter go to the lowest point on the ground ไม่ธรรมดา ถ้าเกิดคุณไม่สามารถหาที่พักได้ ที่พักปลอดภัยได้ ให้ไปจุดต่ำสุดบนพื้นของพื้นดินนะคะ ก็คืออ่าถ้าแบบพูดกันง่ายๆก็คือว่าหาอะไรก็ได้ที่มันสามารถมาคลุมหัวเราได้อะไรได้นั่นเองแต่ไม่ใช่หมวกนะลูกนะ อะไรก็ตามที่แบบอย่างน้อยให้เราอยู่ภายใต้ under สิ่งก่อสร้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าคุณอยู่ข้างนอก outside เมื่อกี้เราเจอ inside ถูกไหมคะ ดังนั้นเราเจอ outside outside แปลว่าข้างนอก เมื่อคุณอยู่ข้างนอก remember that ให้จำไว้เลยว่า trees attract lightning ต้นไม้นี่แหละเป็นตัวดึงดูดค่ะ ดึงดูดอะไร ดึงดูดสายฟ้านั่นเอง especially โดยเฉพาะ especially โดยเฉพาะ โดยเฉพาะต้นไม้สูงๆนะคะ เขาบอกว่า never go under a tall tree that stands alone ห้ามเด็ดขาดนะลูก ห้ามไปอยู่ใต้ต้นไม้ที่ stand alone อ่า ออกเสียงภาษาไทยง่ายๆเลยคือ stand alone นะคะ stand alone แปลว่าอะไร stand alone คือยืนแบบยืนเดี่ยวๆ นิ่งๆ อย่างเช่น อันนี้คือทุ่งนาถูกไหม แล้วก็เราก็มีต้นไม้ ตึ๊ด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  แล้วมันโล่งอ่ะ มันโล่งแบบโล่งโล่ง อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า stand alone โอเคนะคะ If you lie down ขอโทษค่ะ If you are in the field ถ้าเกิดคุณอยู่ทุ่งนา drop to your knees bend forward and put your hands on your knees เหมือนคล้ายๆแบบแบบนั่งแบบนั่งยองๆอะค่ะลูกเหมือนนั่งยองๆพอนั่งยองๆปุ๊บเราเราค่อยๆแบบค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบเหมือนกับกระดึบเดินเดินเข้าไปที่ shelter นั่นเองนะคะ Do not lie down อย่า lie down คืออย่าแบบนอนแผ่นะคะ เพราะอะไร because เพราะว่า the wet ground can carry lightning เพราะว่าพื้นที่เปียกเนี่ยสามารถเป็นตัวนำกระแสไฟฟ้าอย่างดีได้นั่นเอง อย่างที่เราเคยได้ยินว่าน้ำเป็นตัวกระแสไฟฟ้าได้ดี เมื่อเราอาบน้ำเราต้องเช็ดตัวให้แห้งก่อนแล้วค่อยเราเสียบปลั๊ก ไม่อย่างนั้นถ้าเราเสียบปลั๊กในขณะที่มือเปียกหรือตัวเปียกไฟช็อตแน่นอนนะคะ เขาบอกว่าให้ทำการ stay away from a lake stay away แปลว่าหลีกเลี่ยง แปลว่าหลีกเลี่ยงจากทะเลสาบนะคะ an ocean or any other water ทำการหลีกเลี่ยงทะเลสาบ มหาสมุทรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีน้ำนะคะ แล้วก็ don't touch ห้ามจับ or go near anything metal ห้ามจับห้ามเข้าใกล้ อะไรก็ตามที่เป็นเหล็ก อะไรก็ตามที่เป็นเหล็กนะคะ อย่างเช่น metal fence ขอโทษ ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะ metal fence metal fence แปลว่ารั้วเหล็ก golf club or bicycle จักรยาน แม้กระทั่งจักรยานก็ห้ามนะลูก because metal attracts lightning very quickly แน่นอนค่ะ เหล็กเป็นตัวนำกระแสไฟฟ้าอย่างดีเยี่ยมนะคะ Don't use the telephone except in an emergency ก็คืออย่าใช้โทรศัพท์ในขณะที่ฟ้ามันผ่าลงมา หรือก็ง่ายๆว่าแบบพอฟ้าผ่าเนี่ยอย่าเพิ่งใช้ electric เอ่ออย่าขอโทษค่ะ อย่าเพิ่งใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเอง ครูสาเคยได้ยินเพื่อนครูคนหนึ่งเขากำลังใช้คอมพิวเตอร์อยู่แล้วฟ้ามันผ่าลงมา คือผ่าชนิดที่ว่าแบบผ่าแล้วว่ามันบ้านมันสั่นนะคะ ปรากฏว่ามันผ่าแล้วผ่าลงอินเทอร์เน็ตก็คือจบไฟดับเรียบร้อยนะคะ เสร็จเลย ดังนั้นข้อที่ห้า ข้อที่ห้าจะพูดถึงเรื่องอะไร จะเห็นไหมคะ ข้อที่ห้าจะพูดถึงแนะนำการป้องกันตัวเองต่างๆนานา ดังนั้นครูสาขออนุญาตเขียนประมาณว่า how to protect yourself from lightning การป้องกันตัวเองจากฟ้าผ่านะคะ ประมาณนี้ ต่อไป paragraph ที่หก paragraph ที่หก เขาบอกว่า they say that they ไม่รู้ใครด้วยนะประเด็น พวกเขาได้ทำการเอ่ยมาว่า lightning never hit the same place twice ฟ้าไม่เคยผ่าซ้ำสองครั้ง twice แปลว่าสองครั้ง ฟ้าไม่เคยผ่าสองครั้ง แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ มีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าพี่ลอยซาลูแวนเนี่ย เคยโดนฟ้าเนี่ยผ่าลงมาถึงเจ็ดครั้งด้วยกันในชีวิตของเขา ในชีวิตของเขาฟ้าผ่าเจ็ดครั้ง และประเด็นคือเขามี he he ตัวนี้แทนใคร he ตัวนี้แทนลอยซาลูแวนนะคะ เขาแค่บาดในแต่ละครั้งเนี่ยเขาแค่บาดเจ็บเฉยๆ แต่เขาไม่ถึงตาย แต่เชื่อไหมลูก เขาบอกว่า he died in หนึ่งเก้าแปดสาม เขาได้เขาได้เสียชีวิตในปี หนึ่งเก้าแปดสาม แต่ไม่ได้ไม่ได้ตายเพราะว่าฟ้าผ่านะลูก แต่เขาฆ่าตัวตาย เพราะว่าเขาเนี่ยไปรักผู้หญิง แต่ผู้หญิงเขาไม่รักตอบนั่นเองนะคะ นี่ paragraph หกครูสามขอไม่เขียนละกันเนาะ เพราะว่ามันคือมันคือโจ๊กอย่างหนึ่งนั่นเองเนาะ ดังนั้นนะคะทำไมครูสาต้องให้นักเรียนแปลในแต่ละ paragraph ว่า paragraph นี้พูดถึงเรื่องอะไร paragraph นี้พูดถึงเรื่องอะไร เพราะว่าเวลาที่นักเรียนเนี่ยไปทำแบบฝึกหัดที่เป็นกากบาท ส่วนมากเนี่ยกากบาทเนี่ยคำถามเนี่ยจะเป็นคำถามคือหนึ่งถาม main idea สองถามเรื่อง looking for reference แล้วก็สามคือถามเรื่องเกี่ยวกับ details ของข้อมูลนั้นๆใน passage ถูกไหมลูก ซึ่งตัวนี้แหละเป็นตัวทำคะแนนได้ดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะไปหา คือเราไม่ต้องไปกวาดตั้งแต่แรกจนจบ ตั้งแต่แรกจนจบไม่ต้อง เรารู้แล้วว่าในแต่ละ paragraph พูดถึงเรื่องอะไร เราสามารถที่จะอ่านคำถาม detail ตรงนั้นว่าไปเจาะถึง paragraph ไหน และเราไปอ่าน paragraph นั้น และเราก็สามารถหาคำตอบตรงนี้ได้นะคะ มันจึงค่อนข้างที่จะ easy to find the answer by yourself นั่นเองเนาะ นี่คือวิธีหนึ่งของของการอ่าน passage นะคะ ซึ่งสังเกตครูสานะ ครูสาแปลแบบว่าไม่ได้แปลถูกต้องเสมอไป เอ้ยไม่ใช่ถูกต้องเสมอไป เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าแปลแบบเข้าใจด้วยตัวของผู้อ่านเอง หรือแปลเข้าใจเข้าใจด้วยตัวผู้แปลเองนะคะ ดังนั้นมีผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะลูก ครูอยากให้หนูจดแล้วก็จดคำศัพท์ไปนะคะ ไม่แน่ครูสาอาจจะออกสอบก็ได้ ใครจะไปรู้นะคะ ดังนั้นขอจบคลิปของ part เนื้อเรื่องแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ